วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้านาที สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหาร วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร ทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศแด่อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสและบูรพาจารย์ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม โดยศิษยานุศิษย์จัดขึ้นในโอกาสวันคล้ายวันมรณภาพของพระราชรัชมงคลเมธี เขมาจาโร อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิธ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนของทุกปี รวมทั้งได้เชิญอัฐิอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสและบูรพาจารย์รูปอื่นๆของวัด ออกมาในการบำเพ็ญกุศลต่อเนื่องจากเทศกาลสงกรานต์ในโอกาสนี้ด้วย ในการนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก นายกสภามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย มีพระบัญชาแต่งตั้งพระเทพวัชระเมธี จินตามโย ให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เป็นวาระที่สอง ตามที่สภามหาวิทยาลัยมีมติอนุมัติแต่งตั้งด้วย